ทำไมทั้งที่เราอยู่เฉยๆนะครับ จิตมันก็คิดอกุศลหรือคิดไปในทางลบทางไม่ดีได้นะครับ
ไม่ได้ได้ยังไงมันบันทึกไว้อะ ปัจจุบันเนี่ย มันมาจากอดีตไงถูก อยู่เฉยๆยังหงุดหงิดเลย
ครับ
ไม่มีเรื่องอะไรเลย เพราะอะไรอะ หลวงตาเคยนะเคยนั่งนะ มันหงุดหงิดเนี่ย เพราะเราเคยทำไว้
ครับ
เคยบันทึกไว้แล้วครบองค์ประกอบของมันนะ เวลาของกรรม เคยดูนะคนป่วยเนี่ยนะ คนป่วยเอ๊ะทำไมคนนี้ป่วยเหมือนกันทำไมหายเร็ว เพราะมันทำระยะเวลาของกรรม น้อยกว่าไอ้คนที่ไม่หาย
ครับ
แต่ไอ้คนที่หายเร็วคือน้อยไอ้คนที่หายช้าเนี่ยคือ ยาวนาน ช่องใช้เวลา ท่านบอกพุทธมนต์เนี่ยรักษาได้ทุกโรค แต่ต้องใช้เวลา
และที่อยู่เฉยๆก็หัวเราะล่ะครับ
ก็นั่นน่ะเด็กกรรมดีอ่ะอยู่ๆก็ยิ้มอย่างนั้นนะเคี้ยวเอื้องเขาเรียกเคี้ยวเอื้องมีหลายคนในถ้ำอ่ะ
เคี้ยวเอื้อง
เคี้ยวเอื้องเคี้ยวเอื้องก็กินมาแล้วอ่ะเพิ่งมาจำได้ เลยหัวเราะย้อนหลังไง เข้าใจไหมตุ
ครับ
เหมือนควายเนี่ยมันกินหญ้าไปแล้วเย็นๆมันก็เคี้ยวเอื้องออกมาเคี้ยวอ่ะ
อ๋อ
มันจะเรียกว่าเคี้ยว
ครับ
เหมือนกรรมเหมือนกันทั้งดีไม่ดีอ่ะ
ครับ
เรากลับมาเคี้ยวมันนะ กลับมาใหม่ ถ้าอยากไม่ให้กลับมันกลับมานะต้องอยู่ในคำภาวนา
ครับ
อยู่ในคำสวดมนต์เนี่ย
อืม
แล้วมันจะเบรกตรงนี้ไม่มา
ครับ <laughs>
อ้าวจริง หลวงตาเคยนั่งดูจิตนะฮะเขาบอกไอ้นั่งดูจิตสิจิตมันไปยังไงมาโอ้โหตามมันไม่ทัน เดี๋ยวก็คิดโน่นนี่ก็ไปเนี่ยเอาไปเอามาโอ้โหตามมันไม่ทันแล้ว นอนดีกว่า
ครับ
<laughs> ประมาณนั้นแหละ
คือเราจำเป็นต้องตามดูมันไหมครับหลวงตา
ไม่
หรือว่าต้องปล่อยให้มันเป็นตามธรรมชาติแล้วเราก็ค่อยๆพิจารณาความคิดที่มันขึ้นมาอีกทีหนึ่ง
ไม่ทำทั้งสองอย่าง บันทึกจักรพรรดิเข้าไปเลย
ไม่สนใจความคิดเลยเปลี่ยนมัน
บันทึกกระแสจิตเราอยู่ที่จักรพรรดิให้มันมากที่สุด
ครับ
เพราะจะเอามาเป็นประโยชน์ไง
อืม
อยากมีบุญญฤทธิ์และอิทธิฤทธิ์
ครับ พอเวลาความคิดมันขึ้นมาหลวงตาก็เปลี่ยนไปในจักรพรรดิไปในหลวงปู่เลย
ถูก ไม่หลวงปู่ก็แผ่ไม่แผ่ก็ จักรพรรดิ ไม่จักรพรรดิก็ไตรสรณคม
อืม
เราต้องการสายใยกับจิตเราเนี่ย ที่มันจะเวียนว่ายตายเกิดไปอนาคตอยู่ที่ท่าน อยู่ที่พลังงานที่ท่านทิ้งไว้ในโลกนะ ท่านเอาไปไม่ได้ หลวงตาเชื่อนะฮะ ถึงสวดไม่หยุดนะ สวดมั่งแผ่มั่งพิจารณาไปมั่งบันทึกตลอดแหละ หลับ ก็บันทึกอยู่นะ
คือถ้าเราอยากเข้าใจในพรหมปัญโยเข้าใจในจักรพรรดิในคลื่นจักรพรรดิเราก็ต้องเอาจิตเราไปอยู่กับสองคลื่นนี้บ่อยๆนะ
ถูกฮะ เปลี่ยนคลื่นให้เร็วคลื่นโลกมานี่ก็เปลี่ยนเข้าไปเลย
มันเปลี่ยนช่องรีโมทครับ
ถ้ามันทนไม่ไหวจริงๆนะให้เดินเดินไปเดินมาคือโลกมันกวนมากเลย
ครับ ครับ
เพราะไอ้ความเคยชินนะทางโลกมันกวน <laughs> เข้าใจมันมาเป็นระยะระยะ เดินไปเดินมาสวดมนต์บ้างคิดไปมั่ง นอนนะก็ชิวแล้ว
อืม
เลิกคิดแล้วทางโลก
ครับ
ไปกับพระแล้ว พอนะมันก็ไปแล้วไงหลับแล้วไงเพราะขามันเมื่อยไง
ครับ หลวงตามีวิธีการเดินจงกรมในศาสตร์จักรพรรดิของศาสตร์หลวงปู่ไหมครับ
มีฮะถ้าคิดถึงโลกมากๆอย่างตู้เนี่ยคิดอยากจะสึกอยากไปมีครอบครัวมีลูกมีอะไรประมาณเนี้ย
ครับ
มันคิดมาสวดมนต์มันก็กลับไปคิดสวดมนต์แล้วก็กลับไปคิด ไม่เดิน เดินสวดคิดทั้งสองอย่างนะ
อืม
พอนะมันก็จะหลับแล้วไปแล้วไปทำบุญแล้ว
ครับ แล้วระหว่างเดินเราต้องทำอะไรอีกนอกจากเราสวดจักรพรรดินะหลวงตา
พิจารณาก็ได้ฮะ ถ้าเป็นศาสตร์หลวงพ่อนะให้จิตอยู่กับ กรรมฐานอย่างใดอย่างหนึ่งที่ เราทำมาแล้ว
ครับ
ไม่สวดก็แผ่ไม่แผ่ก็พิจารณาแล้วแหละ มันเป็นการเปลี่ยนในบทเฉย
ครับ หรือบางคนเขาบอกว่าเวลาเขาเดินนะครับเขาจะ ตั้งให้หลวงปู่เดินอยู่ข้างหน้าแล้วเขาก็เดินตามหลวงปู่ไง
ได้อย่างนั้นก็ได้ทำยังไงก็ขอให้คิดถึงท่านก็แล้วกัน
ครับ
ขอจักรพรรดิก็ได้จักรพรรดิเดินหน้าผมเดินข้างหลังก็ได้
อ๋อหรือตอนเดินเราก็ทรงเครื่องด้วย
ใช่
อะไรก็ได้ให้มันวนเวียนอยู่ตรงนี้
ได้ขอให้เป็นบุญกันแล้วกัน
ครับ อืม แล้วเดินช้าเดินเร็วครับหลวงตา
แล้วแต่บางคนก็ช้าบางคนก็เร็ว เหมือนสวดมนต์เนี่ยบางคนก็ชอบช้าๆบางคนก็ชอบเร็วๆ
อืม อยู่ที่แบบไหนที่เราเพลินเราทำแล้วสบาย
ใช่ พอมันไปถึงระดับหนึ่งแล้วเนี่ยเบาๆแล้วเนี่ย มันจะช้าเราจะเร็วมันก็ไม่ได้มีอันตรายกับเราแล้ว
มันเป็นธรรมชาติ
เพราะ เรากำหนดไปที่คลื่นละ
ครับ
ไม่ได้กำหนดไปที่เสียงละ บางครั้งเสียงล็อกป๊อกแป๊กเนี่ยมันก็ไม่ได้สนใจแล้ว
ครับ
สนใจเรื่องความสว่างนั่นละ
อืม
สนใจรวมคลื่นทั้งหมดนะ
เหมือนมันไม่ได้สนใจธาตุแล้วเพราะว่ามันอยู่กับพลังงานนะ
ถูก เพราะมันเริ่มมีฐานแล้วไง จิตนะมีฐาน
หลวงตาครับ เราโกนหัวกันไปทำไมครับ
โอ้ มีคนถาม โกนหัวนะ
กับไม่โกน
มันเป็นสัญลักษณ์ของนักบวชส่วนจริงๆแล้ว
ครับ
มันเป็นการ ภาระ ตัดภาระ ภาระต้องไปย้อมผมต้องไปทำผมต้องไปโน่นนี่นั่น ถ้าเป็นผู้หญิงถ้าเป็นผู้ชายก็เหมือนกัน ใช่ไหมคนโบราณมันต้องหวีผมมั่งอะไรมั่ง ใช่มันต้องสระผมอะไรพวกนี้ถ้าโกนแล้วก็ไม่ต้องแล้ว
ครับ
เป็นภาระ บางคนก็ชอบเท่ เหมือนพวกนักฟุตบอลพวกนักร้องบางคนเนี่ยมันโกนหัว ทำไมต้องเหมือนใครอะประมาณนี้แหละ ต้องโกนหัว ไม่มีอะไรละโกนหัว
ครับ แล้วในเรื่องของการปฏิบัติล่ะครับหลวงตาการโกนหัวกับไม่โกนนะครับ
ไม่เกี่ยวแล้วทุ จะโกนไม่โกนมันไม่เกี่ยวนะ
อืม
ไอ้ที่เราโกนนะขี้เกียจหาภาระแค่นั้นเอง
ครับ
ใช่ไหม จริงๆแล้วถ้าไม่โกนก็ได้
อืม
มันฝึกที่ใจไม่ได้ฝึกที่ธาตุ
ครับ
แต่ถ้าเราโกนเนี่ยเรายังนึกเราไปไหนไม่ได้จะไปนั่งดูหนังก็ไม่ได้
อืม
จะไปในสถานที่เขา มีคอนเสิร์ตหัวโล้นเนี่ยไปดูเขาเย่เย่ก็มันก็ไม่ได้อะใช่ไหมล่ะ
ครับ ครับ
คือมันไม่ได้อะ
มันก็เหมือน
คือเรากันตัวเราเองออกนั่นเองออกจากสังคมกันเอง
ครับ เอารูปลักษณ์กันกิเลสกันความเคยชิน
ถูกนะฮะมันมีอยู่แล้วล่ะแต่ว่ากันไม่ให้มันเพิ่มไป
ครับ ไม่ให้มันเพิ่ม
มันจะไปเย้าเย้าเขาเนี่ยมันไม่ใช่หัวกะโล้นอะไรประมาณนี้มันไม่ได้
อ๋อ
ประมาณนี้แหละ ใช่ไหม
อ๋อ ครับ หลวงตาครับ เขาบอกว่าทุกวันเนี่ยครับเขาขอขมาเอ้ยขอเข้ามาเจ้ากรรมนายเวรของพ่อแม่ทุกวันเนี่ยครับคือให้เขามารับบุญกับหนูครับทุกวันแบบเนี้ยมันสามารถทำได้ไหมคือมันเป็นเจ้ากรรมนายเวรของพ่อแม่
ได้นะฮะ เพราะว่าเข้าใจเรื่องพลังงานนะ เวลาเราสวดมนต์เวลาเราแผ่เรานึกถึงหลวงปู่ไง
ครับ
เจ้ากรรมนายเวรบางวิญญาณเนี่ยมันเป็นทุกข์นะฮะ มันเป็นทุกข์เนี่ยพอมันน้อมเนี่ยมันเปลี่ยนนะเปลี่ยนเป็นเทวดาแล้วเนี่ยเพราะมีบุญอยู่นั่นก็เป็นเทวดามันอโหสิกรรมแล้วฮะ
ครับ
เพราะมันจิตมันละเอียดแล้ว
ครับ
ยกเว้นพวก มนุษย์ที่เรายังไม่เห็น
อืม ครับ
มันอยู่ไหนไม่รู้ หรือไม่กับสัตว์เดรัจฉาน หรือไม่กับข้างล่าง พวกเนี้ย ไม่รู้มันจะขึ้นมาเมื่อไหร่ใช่ไหม แต่ถ้าเป็นมนุษย์ไม่รู้จะเจอมันหรือเปล่าถ้าเป็นเทวดาพรหมอะไรพวกเนี้ย ไม่มีปัญหาแล้ว ไม่มีปัญหาและมีหรือไม่มีก็ยังไม่รู้ ในอดีตเคยทำไว้หรือเปล่า นั่นแหละ
มันก็คล้ายๆกับทางโลกก็เหมือนว่าเป็นเจ้าหนี้ของพ่อแม่แล้วเราเอาเงินไปใช้หนี้ให้พ่อแม่แทน
ถูก อย่างนั้นแหละใช่
อ๋อคล้ายๆกัน
มันจะมีไม่มียังไม่รู้ไง
ครับ อืม
คนที่รู้ก็คือคนที่ฝึกสัมผัสได้นู่นแหละถึงจะรู้ว่าไม่มีมีมันอยู่ไหนล่ะโอ้มันอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างก็ ไม่แล้วมันขึ้นมาไม่ได้
ครับ
ถ้ามันเป็นเทวดาหรือพรหมมันก็อโหสิกรรมอยู่แล้ว ถ้าเขาไม่เกิดก็จริงแล้วไม่ต้องแล้ว ถ้าเป็นมนุษย์อยู่เนี่ยอยู่ไหนไม่รู้ สำคัญที่ อสุรกายเปรตหรือสัมภเวสีเนี่ย ตัวนี้สำคัญนะเพราะนั้นเวลาไปไหนเราจะเห็นนะ รถคว่ำรถอะไรเราจะเห็นมัน ยืน หัวเราะ สะใจมันประมาณนั้นนะกูรอมาตั้งนานแล้วว่าอะไรประมาณนั้นนะ เราก็เลยต้องสวดมนต์แล้วก็แผ่ให้มัน บอกหลวงปู่เทศให้มันฟังแล้วมัน จะต่อกรรมกันไปเรื่อยๆไง ประมาณนั้นแหละ มันโลกปัจจุบันมันระวังยากนะตุ๊ เราไม่รู้มีเจ้ากรรมนายเวรหรือเปล่า
ครับ
แล้วเราไม่รู้เราจะกินเชื้อโรคเข้าไปไหม
อืม
อุบัติเหตุอุบัติภัยเจ้ากรรมนายเวร โรคระบาดเนี่ยโอ้โหไม่ปลอดภัย หลวงพ่อท่านถึงให้ห้อยพระไว้
ไหว้พระ
แล้วก็ให้สวดมนต์ไว้
ครับ
ให้จิตอยู่กับคลื่นพุทธมนต์ซึ่งอยู่ในโลกเนี้ย ท่านเอาไปไม่ได้นี่คือความเป็นจริง
ครับ
แล้วเองจะปลอดภัย หนักก็เป็นเบานะ เบาก็หายนะท่านว่า เองมีประโยชน์กับตัวเองมันก็มีประโยชน์กับทั่วไปนะ เองจะรู้ได้ไงชาติที่แล้วเนี่ย เองไปฆ่าใครไว้หรือเปล่า ใช่ไหม ถ้าเองฝึกไปนานๆเข้าเองก็จะรู้มั่งละ หลวงพ่อท่าน <laughs> ขู่หลวงตารู้ว่า อ้าวเองปาณาติบาตนะ ในอดีตเองปฏิมาเยอะนะเนี่ย ห้ามห่างจากพระนะ ให้อยู่กับพระเนี่ยอยู่กับพระอยู่กับข้าอยู่กับบทสวดอยู่กับพรหมวิหารวนเวียนวนเวียนอยู่เนี่ย ถ้าเองไปทางโลกนานเนี่ยเองเจอเจ้ากรรมนายเวรมันก็ทืบเองแน่นอนเลย ถ้าเองอยู่กับพระสายใหญ่อยู่กับพระเนี่ย มันไม่ได้มันไม่กล้า พวกที่ทำอันตรายเองได้คือสัมภเวสีเปรตอสุรกายหรือสัตว์เดรัจฉานหรือมนุษย์ แต่ถ้าเป็นเทวดาพรหมไม่แล้ว ชีวิตเขาละเอียด หรือไม่ข้างล่างมันก็ขึ้นมาไม่ได้ ใช่ไหมทีนี้เราไม่รู้ว่ามันอยู่ไหนป้องกันไว้ก่อนไง
ป้องกันโดยการห้อยพระโดยการสวดมนต์
ถูก ห้อยพระสวดมนต์ไปแผ่ไป
แล้วหลวงตาบอกชีวิตจะปลอดภัย
ถูก ทำไปนานๆก็ จากห่างจากความรู้สึกทางโลกเวลาตาเห็นแล้วก็มีความรู้สึก
ครับ
เรื่องธรรมชาติทางธรรมะ เห็นปั๊บตาเห็นรูปจิตจะสัมผัสโดยนามธรรม ความรู้สึกของเขานั่นแหละ ใช่ไหมล่ะ
ครับ
เหมือนกับตู้เนี่ย ตั้งแต่เกิดมาเนี่ยตาหูจมูกลิ้นกายเวลากระทบกับสิ่งของทั่วไปเนี่ยนะ เรื่องโลกโลกเนี่ยตุ๊กก็มีความรู้สึกละ
ครับ
ใช่ไหมแต่ถ้า สวดมนต์ไปเรื่อยๆมองภาพพระไปเรื่อยเนี่ยอย่างกราบพระเนี่ยมองภาพท่านไปเรื่อยๆตาเห็นรูปจิตจะสัมผัสโดยนามธรรมคือความรู้สึก จากพระจากเนี่ยมันก็ไปคนแหละ มันไม่ได้ซับซ้อนนะโต ขอจะเปลี่ยนพลังงานโลกนะเข้ามาในธรรมให้ เข้ามาในธรรมชาติคือรูปกับนาม
รูปกับนาม
ใช่ รูปคือสิ่งที่ตามองเห็นนามก็คือความรู้สึกในสิ่งที่เราเห็น มันมีโลกธรรม ใช่ไหมอย่าง หลวงพ่อเนี่ย ยืนเนี่ยเรามองภาพท่าน มีรูป แต่นามธรรมคือ พลังงาน ที่ท่านเป็นพระเจ้าในอดีตตั้งแต่องค์ปฐมมาองค์ปัจจุบันองค์ข้างหน้า เป็นกระแสเดียวกันกับท่าน มันก็ต้องมีความรู้สึก ใช่ไหม มองเห็นใหญ่เนี่ยก็มีความรู้สึกใหญ่นี่ กระวนกระวาย ความรู้สึก แต่เป็นไม่เป็นไม่รู้เป็นความรู้สึกของเรา
ครับ
ต้องไปถามเขา ชีวิตเป็นยังไง มันก็จะรู้ประมาณนั้นถ้าอยากรู้ว่าสิ่งที่เรามองเนี่ย ที่เราสัมผัสเนี่ยมันจริงหรือเปล่า หรือก็ต้องดู ประมาณนั้นแหละ มันมีประโยชน์นะไม่ใช่มีประโยชน์ พระสวดมนต์เฉยๆไม่มีประโยชน์นะ ไม่มีครูบาอาจารย์นะเขาไม่สวดหรอก
ครับ
สวดทุกคนนะ แม้แต่พวกฤาษีดาบส <laughs> มันไปนั่งหลับตาทำไมอะ ถ้าไม่มีความสุขอะ ใช่ไหม ท่านว่าสุขเกิดจากความสงบนะ มันทำยากนะมันต้องทำเองนะ ถ้าสุขเกิดจากมีเงินสุขเกิดจากนู่นนี่นั่นอันนั้นมันหาได้อยู่
ครับ
ง่ายแต่คุณสุขจากความสงบเนี่ยมันไม่ใช่หาง่ายๆ มันต้องฝึกโอ้โหมันต้องทำ มันต้องทำจิตให้เหนือเหตุเหนือผลพวกนั้น จะว่าดีก็ไม่ใช่จะว่าไม่ดีก็ไม่ใช่นู่นนะ ให้มาอยู่กลางๆนะ
ครับ เพราะอย่างเมื่อก่อนเวลาที่เรายังไม่เข้าใจเรื่องการเปลี่ยนคลื่นนะครับหลวงตา เวลาเรามีความทุกข์หรือมีปัญหานะครับเต็มที่เราก็แค่หยุดปัญหานั้นไว้แล้วเราก็อาจจะเปลี่ยนไปเป็นดูหนังฟังเพลง
ใช่ถูก
มันก็ยังเป็นโลกอยู่ดี
มันยังอยู่
มันยังอยู่
พอโดนอีกก็เข้ามาอีก
ก็เข้ามาอีก
ใช่ เหมือนเราเวลาไปไหนเวลาเคืองกันเนี่ยเผือกเนี่ย <laughs> ไปไหนพอคนนั้นเผือกคนนี้ก็เผือกต่อกันแล้วใช่ไหมแต่ถ้ารู้แล้ว
โอ้
ไม่แล้วไม่มีแล้ว
ครับ
มีแต่เรื่องระหว่างบวก กับกลางๆ
อืม
เปลี่ยนนะฮะเปลี่ยนคลื่นมันเปลี่ยนคลื่นนะเปลี่ยนคลื่นเพราะอะไรเพราะเราสวดนะฮะ
ครับ
ไม่มีใครไม่เคยเจ็บ ใช่ไหม ไม่มีใครไม่เคยปวดเจ็บปวดไม่มีใครไม่เคยทุกข์ไม่เคยสุขทั้งโลกนี่มีหมดแหละ เพียงแต่เราไม่เข้าใจการ ดำรงชีวิตในปัจจุบันไปอนาคตแค่นี้
ครับ อืม
มันไม่ยากละ ถ้าท่านมา กินนอนสวดมนต์ ถ้าท่านทำได้ กินนอนสวดมนต์ ใช้เวลา5 ปี 10 ปีถ้าท่านทำได้เนี่ยนะ โดยไม่เกี่ยวข้องกับ คลื่นของทางโลกมากเกินไปเนี่ย ท่านไม่รู้เรื่องอะไรเป็นไปไม่ได้หรอก ท่านบอกเองไม่รู้เรื่องอะไรเป็นไปไม่ได้ เองไปโลกมาก มันก็ไปมากนะ แล้วเองมา หาคลื่นธรรมมาสวดมนต์น้อยหน่อย
ครับ แป๊บหนึ่ง
โลกมากหน่อย
ครับ
แล้ว มันจะรู้อะไรท่านว่า
ก็ไม่เท่ากัน
มันไม่ได้ โลกมันก็ดึงไปนั่นแหละท่านว่าการกระทำเองก็เปลี่ยนไปนะคำพูดก็เปลี่ยน แต่ถ้าเองมาอยู่ในคลื่นของเนี่ย การกระทำคำพูดเองก็ต้องเปลี่ยน หลวงตามาย้อนดูเรา
ครับ
ดูตัวเองนี่แหละเป็นหลัก แค่จับไมค์ยังไม่กล้าจับเลยสมัยก่อน เนี่ยแค่บอกยื่นไมค์มากูหนีแล้วล่ะ พูดไม่เป็น
ครับ
ใช่ไหม <laughs> จริง คิดอะไรก็ไม่เป็นด้วย
อืม
พอสวดมนต์กับท่านไปเรื่อยๆเราเองอย่าหยุดนะ สวดไปเถอะ เองสวดไปนานๆเข้านะเองจะคิดได้ท่านว่า
อืม
นะ ถ้าหยุดนะป่านนี้ไม่เกิดทุกอย่างไม่เกิด
ครับ
ใช่ไหมไอ้ที่เกิดทุกวันเนี้ยเพราะเราไม่หยุดไง
ไม่หยุด
ไม่หยุด ไม่หยุดในการบันทึก
อืม
ไตรสรณาคม
ครับ
จักรพรรดิพรหมวิหาร พรหมปัญโย เป็นประโยชน์กับตัวเองเป็นประโยชน์กับ
อืม
ที่ไหนก็ได้ที่เราไปอะ
ครับ
เราไปที่ไหนก็มีประโยชน์นะ ในอนาคตเราไปเกิดที่ไหนก็มีประโยชน์นั่นแหละ
อืม
อธิษฐานด้วย
อธิษฐาน
นะเริ่มอธิษฐานมานานแล้ว เกิดทำตาย ในพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันต่อพระศรี
ครับ
เกิดทำตายเกิดทำตายไม่ ไปผมไม่ไปเป็น เทวดา อธิษฐานทุกวันวันนึงหลายรอบด้วย ใครจะเอาอย่างก็ได้นะ
ครับ
ตายแล้วเกิดทำ แล้วก็ตายเกิดทำตายเกิดทำ
อ๋อเพราะหลวงตากะไม่ให้เสียเวลาเลย
ไม่
ถ้าขึ้นพรหมวันหนึ่งนี่ก็
ไม่ขึ้น
หลายวันมนุษย์
ไม่ขึ้น <laughs> ออกจากร่างเข้าท้องเลย
ครับ
หรือว่าท้องใครก็ได้ที่มันพาเข้าวัดเนี่ย
อ๋อ
หลวงพ่อพาผมไปกันแล้วกันท้องใครก็ได้ที่มันพาผมเข้าวัดอ่ะ
ครับ
อย่าไปเข้าท้องหมากันแล้วกัน เข้าท้องคน <laughs> ประมาณนั้นแหละ
ครับ เพราะอย่างเมื่อก่อนตอนที่หลวงตายังไม่ได้บวชเนี่ยหลวงตาก็เขาก็เรียกหลวงตาว่าหลวงตาแล้วนะ
โอ้อันนั้นมันเลิกกินเหล้าทุ
เลิกกินเหล้า
ปกติสังคมที่หลวงตาอยู่มันกินเหล้าทุกวันอยู่แล้ว
ครับ
มันกินเหล้าทุกอาทิตย์ มันก็จะไป แถวรังสิตมาเมื่อก่อนเนี่ย ไป
อืม
หาปลากันมากินเหล้ากันนะ แล้วก็ไปเล่นไฮโลกันอะไรพวกเนี้ยเสาร์อาทิตย์อ่ะ
ครับ แล้วอย่างเพื่อนเขาเห็น
ก็มันหยุดอ่ะเพื่อนอ่ะเพราะโอ้โหโบนัสมันเยอะทุ ไหนจะเงินเดือนไหนจะโบนัสมันกิน
ครับ
เนี่ยไม่ใช่กินอย่างเดียวนะมันไปเที่ยวด้วยนะ
<laughs> ครบ
เพราะไหนโบนัสออกมันไม่เหลือนะทุ
ครับ
มันเป็นแสนนะทุ มันแสนสมัยก่อนมันไม่ใช่น้อยๆนะ
เป็นแสนนะ
ใช่ ก็มัน โบนัสตั้ง 4-5 เดือนนะ
โอ้
มันเป็นได้ไงถ้าเดือนละ สมมติว่า เดือนละหมื่นเนี่ย5 เดือนมันเท่าไหร่แล้ว ปีงออก2 ครั้งนะ
โอ้
6 เดือนนะ
ครับ
ก็ไปตั้ง 5-6 หมื่นแล้ว
แต่หลวงตาก็ลาออก
บวกเงินเดือนมาใช่ไหม แต่หลวงตาลาออกเฉยเลย ยังบอกว่ามึงนี่โง่นะ กำลังรวยแล้วบอก ก็เลยบอกมาว่า กูไปเนี่ยนะหลวงพ่อบอกกูรวยในข้างหน้า แต่ไม่รู้ว่าจะรวยหรือเปล่า <laughs> กะว่ารวยแน่นอน
องค์หลวงตาต้องมั่นใจต้องเชื่อมั่นในที่หลวงปู่พูดมากๆหลวงตาถึงกล้าตัดสินใจแบบนั้นครับ
โอ้โห โคตรมั่นเลย โคตรมั่นกับหลวงพ่อเลย มั่นสุดๆเลย
อืม
เชื่อจนไม่ไปไหนว่า
ครับ
เขาพาไปไหนไม่ไปอยู่กับหลวงพ่อนี่แหละ ถึงได้เป็นอย่างนี้ล่ะ ถ้าใครอยากเป็นหลวงตากันหนึ่งเดียวนะเว้ย
หนึ่งเดียว
ผมว่าเป็นโยไง
ผมพลโย
หนึ่งเดียวไม่มี หนึ่งไม่มีสองอ่ะ แล้วท่านจะไปได้ไปญี่ปุ่น ไปเกาหลีอะไรประมาณนี้ <laughs> จริงไหมตุ๊
ครับ อ๋อได้เวลาครับ